ขึ้นเถอะลูก อุ๊ยไม่ขึ้นหรอ
ให้มันดิ้นรอมันดิ้นรอมันดิ้น
ติดบัว
รอมันดิ้นเดี๋ยวขึ้นขึ้นง่ายอยู่ตรงนี้ ให้มันดิ้นแค่นั้นแหละ
อื้อหือ
ไม่ต้องดึงให้มันดิ้นรอมันดิ้น
เบรกไหลเป็นน้ำเลยเมื่อกี้
มีไซส์อยู่นะสองได้อะ
สายช็อกนะครับสั้นนี่ใส่แค่เมตรเดียว มันเหลือเมตรเดียว ยังอยู่อยู่
นี่ให้มันดิ้นให้มันดิ้นให้มันดิ้นปล่อยให้มันดิ้น เดี๋ยวมาเอออย่างนั้นแหละ ค่อยๆอย่างนั้นแหละ ให้มันดิ้น หย่อนหน่อยนึงก็ได้นิดนึงให้มันนี่ แล้วก็ นี่ก็เคยเจอนะแบบเนี้ยอาการแบบเนี้ย
อุ๊ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว วิหลุดเหรอ
เหี้ยขาดมั้ง โอ้โหหลุด
เออใหญ่นะ
เปลี่ยนไม้มาไม้มาไม้ป่าบัวลึกๆมั้งครับ โอ้โหกัดไม่โดน โอ้โหกัด กัดไปครึ่งตัวโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้ไม่ได้ หยกหยกก็ได้แล้ว เอาปลาช่อนขึ้นมา โอ้โหปลาช่อนไซโลครับผม ไม่ใช่ชะโดนะฮะเป็นปลาช่อน เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน นี่ปลาช่อนฮะ คิดว่าชะโดนะตอนแรกผมอะ เข้านี่เลย นี่ฮะ ไซโลไซโลแล้ว <laughs> นี่สโล กัดเดี๋ยวได้โดนฮะ ทีแรกกัดไม่โดนนะผมก็ตีไปตรงที่มันกัดเมื่อกี้แล้วก็ ค่อยๆกระดกกระดกยกๆเอา โอเคครับผมครับ แหมมาหาชะโดเดี๋ยวได้ปลาช่อน